พรีเซนเตอร์ให้เขาเด้อเจ้า
มันขวางทางไหม
ห้ามค่ะ
เจ้าไปสนับสนุนการขายเขาเด้อ
ตอนนี้ห้ามค่ะ ห้ามไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นค่ะ
เออห้ามให้เห็นเด้อ
อืม
เดี๋ยวโฆษณาไม่เข้าค่ะ
อืม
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 ไม่ต้องฝากนะไม่ต้องฝาก
อืม
ห้ามทุกอย่าง ตั้งแต่ห้ามอยู่
ห้ามเลย
ใช่
ขอใส่แมสก่อนนะมันจะมันติดหน้าข่อย
ต้องได้ตังค์ก่อนนะแม่แล้วค่อยถือ
อืม
รู้ว่าหมูไหมอร่อยนะ
หมูอะไรอ่ะ
หมูน้ำปลา เห็นไหม
ขอไหนขอสักชิ้นหนึ่งก็ได้
ไปไหมเดี๋ยว
ใช่แม่
ซอยกันเบิ่งเด้อ
โอเคพอละ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าไปกดหัวใจให้
กินข้าวอืม
โทรศัพท์ฉันอยู่ไหน
อืมมี
ไง
อืม กินข้าวกะเพรา วันนี้ถ่าย Talk to you ครับผม วันนี้เจอเข้มบูเข้มเข้มบูคืออะไร
แล้วบอใส่ฟิลเตอร์เลยติ
อืม
ก็มีอย่างว่าขนาด
เข้มบู เข้มถ่ายแล้วนี่
เพื่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
แต่สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ับ
กินก่อนก็ได้กินก่อนก็ได้ อูไม่ยาวมากนะไม่เท่าเมื่อวานใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แม่นี้ปะ
เฮ้ยไลฟ์สดอยู่นะอย่าเพิ่งพูดชื่อแขกรับเชิญนะ
โอเค
เกือบแล้ว
จะไม่กลับแล้ว พี่ไม่แน่ใจว่า
ฮะ
พี่โลกินก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยฉีดสเปรย์
ต้องกินอะไร
โอเคครับ
ต้องเลือก
เขาบอกว่าคนเสียงหล่อ อะไรอ่ะ คนเสียงเล็กหล่อ อยู่อ้วนขึ้นนะคะเว้ย <laughs> ไม่ออกกำลังกายเลยครับ
เลยครับ
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้น <laughs> กดหัวใจเหรอเอาเอา
ฟังมา
เอาเอาเอาส่งของขวัญเอาเอา
กดด้วยหัวใจด้วย กดของขวัญด้วย
กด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 
อืม
กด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  เอาละ
นิ้วล็อก
บอกประมาณนั้น
อันนี้
ต้องสองนิ้ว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 จะเร็วกว่า
เหมือนพี่ยักษ์
สองนิ้ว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 
อ๋อ
สวัสดีครับพี่ยูสวัสดีครับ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 
บอกใจตัวเอง
ออกมาใส่น่าจะนานแล้วประมาณใช่ตุลา
โอ้สามหมื่นกว่าแล้วไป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 
อันนี้แสน
เอาแสน
เนี่ย เป็นทุกคน
อืม
ทุกคนค่ะเวลา
อีทอะไรครับกะเพราครับ
แต่ลูกจะไลฟ์ปุ๊บก็มาช่วยเคาะ
มึงอีกแล้วลูก
นักธุรกิจคนนี้ก็ไม่ทำเลย
สี่แล้ว
อืม
สี่หมื่น
เออ ก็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  โอ้เหนื่อยอยู่นะ งานอะไร กินข้าวก่อน เดี๋ยวไปทำงานแล้วเข้ามาทักทายแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ไลฟ์อันนี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกเลยนะครับ ไม่เคยไลฟ์เลย ขอบคุณดอกกุหลาบจากน้องยักษ์ ยูเอากี่ใจบอกพี่ วันนี้วันอะไรวันนี้วันวันอังคารเหรอ
ห้องสมุดมีอะไร
หกหมื่นแล้ว
อยู่ไหนครับอยู่ อยู่ช่องเจ็ดครับ ไปแล้วนะทุกคน
รู้เธอหายจากการไลฟ์เป็นปีเลย
บ๊ายบาย
เนาะแค่นี้
เออทำนี่แหละมาทักทายคนซื้อ
หกหมื่นไม่ไป
เออ
อีก
เอา
กินไป
เฮ็ดงานเอาบัตรเอา
คอยลง เขาเจ้าคิดฮอด
กินฮอดบ่เอากินฮอดเอากินกินสู้เบิ้งกัน กินข้าวครับพี่น้องครับ อันนี้กะเพราด้วยครับกะเพราเนื้อด้วยครับนี่ เบิ้งครับจะกินสู้เบิ้งครับ
เปล่าไป
อืม อืม
ที่อื่น
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเปล่า
อืม
เห็นไหม สลับมารัวเลย
รายการอะไรครับรายการ Talk to You ครับ
วันใครไปวันที่สี่บ้างใครไปที่สี่
มี ส่งดอกกุหลาบร้อยกว่า
มีใครไปดู อี พี สี่บ้างไหม อยู่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่
วันไหน วันไหนสิงหาวัน
อันนี้ อีพี
ต้อง
ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เขาเปลี่ยน
อี พี
ว่าอะไร
ขอบคุณครับ
แต่เมื่อกี้
ที่สาม
อี พี สาม
อุ้ยเจ็ดหมื่นแล้ว
อี พีสาม
อืม
เฮ้ยเห็นบออย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
มีอยู่ประมาณสี่ห้าตัว
มาเรื่อย
เมื่อวานเมื่อวานวันเดียวสี่
ขอบคุณครับ
ออกออกคู่หมดเลย
ไปแล้วนะครับ
แปด
เดี๋ยวต้องบีบงานก่อนนะครับ
แล้วแต่นี้ค่าตัวไม่สูงเลย
อร่อยไหมอร่อยครับ บ๊ายบาย